สวัสดีครับ ผมชื่อเอ็มนะครับ อายุ 27 ปีนะครับ ปัจจุบันผมทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะครับ ส่วนสาเหตุที่อ้วนนะครับ ผมเป็นคนชอบกินนะครับ ชอบกินจุกกินจิก แล้วผมก็เป็นคนชอบดื่มนะครับ จนมาวันหนึ่งผมเริ่มรู้สึกว่าผมอยากลดน้ำหนักนะครับ ผมก็เลยลองหาวิธีลดน้ำหนักต่างๆนั้นผมไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ ไปเจอคลิปของพี่คนหนึ่งนะครับ ซึ่งพี่เขารับประทานผลิตภัณฑ์ของซาซันซ่านะครับ ผมก็เลยอยากจะลองดูว่าผลิตภัณฑ์ของซาซันซ่าจะช่วยผมลดน้ำหนักได้หรือเปล่า มาแล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์ซาซันซ่า ข้างในมีหลายซองนะครับ เรามาดูว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อร่อยครับ ทานง่ายครับ เรามาดูกันนะครับว่า ผลิตภัณฑ์ซาซันซ่าจะช่วยผมลดน้ำหนักได้หรือเปล่า ครับ หลังจากที่ผมลองทานซาซันซ่าครบมาแล้ว1เซตนะครับ รู้สึกว่าสัดส่วนกระชับขึ้นนะครับ เพื่อนๆที่เจอก็บอกว่าผอมลงเยอะมากเลยนะครับ ผมมั่นใจที่จะเลือกใช้ซาซันซ่าต่อไปครับ